ดูอา การวิงวอนดูอา พ่อสอนลูก ลูกเอ๋ย รู้ไหมว่าดูอาคืออะไร มันคือการที่หัวใจของเราหันตรงไปหาอัลเลาะห์ผู้ทรงเมตตาและผู้ทรงใกล้ชิดที่สุด ดูอาไม่ใช่เพียงการขอพร แต่เป็นการยอมรับว่าเราพึ่งพาพระองค์ในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ เรื่องใหญ่หรือเล็ก อัลเลาะห์ทรงได้ยินทุกคำพูด และรู้ทุกความคิดที่อยู่ในใจเรา อัลกุรอานกล่าวว่า และเมื่อบ่าวของข้าถามเจ้าถึงข้า แท้จริงแล้วข้าอยู่ใกล้ ข้าตอบรับการวิงวอนของผู้วิงวอน เมื่อเขาวิงวอนต่อข้า อัลบากเราะห์เวลาที่ลูกดีใจ อย่าลืมดุอาขอบคุณ เวลาที่ทุกข์ใจ จงดุอาขอความช่วยเหลือ เวลาที่สับสน จงดุอาขอทางนำ และแม้แต่เรื่องเล็กน้อย เช่นดินสอหาย รองเท้าใหม่ หรือการบ้านยากๆ ลูกก็สามารถขอจากพระองค์ได้ เพราะสำหรับอัลเลาะห์ไม่มีสิ่งใดเล็กเกินไปที่จะตอบรับ และไม่มีสิ่งใดใหญ่เกินไปที่จะประทาน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ดูอาคือแก่นแท้ของการอิบาดะห์แปลว่า ทุกครั้งที่เราดูอา เรากำลังทำอิบาดะห์ด้วยหัวใจที่ถ่อมตนและศรัทธา จ้าลูกเอ๋ย โปรดจำไว้ว่า ดูอาทุกครั้งไม่มีวันสูญเปล่า บางครั้งอัลลอฮ์ตอบทันที บางครั้งพระองค์เลื่อนออกไปเพื่อเวลาที่ดีกว่า และบางครั้งพระองค์เก็บไว้ให้เราเป็นรางวัลในวันอาคิเราะห์ ดังนั้นจงอย่าหยุดดูอา และอย่าสงสัยในความเมตตาของพระองค์เลย